สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมาท์หุ้นเด่นเฟ้นกองทุนดังค่ะ
สวัสดีค่ะ กับพี่ปุ๋ยและน้องแป้งค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเรามีปรากฏการณ์ของการประกาศผลงบประมาณในแบบไตรมาสสองที่ผ่านมา
ใช่ ซึ่งออกงบไตรมาสสองออกครบเรียบร้อยแล้ว
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยครั้งนี้เนี่ยเราเห็นถึง performance หลาย ๆ ด้านนะของตัวกลุ่ม
อืม
REIT แล้วก็ตัว พี เอฟ ของเรา มันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะพี่ปุ๋ย
ค่ะ จะว่าไม่ดีก็ไม่ได้บางกลุ่มเขาก็ดีแป้ง
อ่าแต่วันนี้แป้งก็ขอมาพูดสำหรับอาทิตย์นี้นะจะพูดว่าตัวไหนแย่บ้างก่อน
อืม โอเคแบ่งเป็นสองกลุ่มเลยให้เห็นชัดเจน
อ่ะ กรีดเลือดกรีดเนื้อเอาเกลือทากันก่อนเนาะเออให้เรารู้สึกเลยว่าแบบโหตัวนี้มันไม่ดีต้อง
โอเค ไอ้ที่ฉันถือเนี่ยมันเป็นยังไง
เออจะได้รับมือกันก่อนแป้งกับพี่ปุ๋ยเนี่ยก็เป็นการไปเอาเอ่อข้อมูลมาจาก
ดี บี เอส ของเรานั่นเอง
เป็นหลักเลย
อันนี้เป็นกราฟ SET SET ของเราเทียบกับเซตของกลุ่ม REIT
อืม
อ่ะให้เห็นกันชัดเจนเลย โดยที่เส้นสีเหลืองอะค่ะจะเป็นเซตของเรา
อืม
ส่วนถ้าเส้นสีแดงเนี่ยมันจะเป็นเซตของกลุ่ม REIT ซึ่งจะเห็นว่าตอนนี้ performance ของกลุ่ม REIT อะต่ำกว่าของเซต
ตัวเซตเองเนี่ยถ้า
อืม
year year to date เนี่ยมันจะลบแค่ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าแต่ว่าถ้าเป็นกลุ่ม REIT ของเราเนี่ยค่ะ year to date เนี่ย
อืม
จะลบ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ไปเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นข้อมูลของเดือนกรกฎานะคะ ที่ให้มา
อืม นะคะแล้วมาดูกลุ่มอะไรบ้างที่กรกฎาเนี่ยมันลบแรงพี่ปุ๋ย
ใช่ กลุ่มหลักๆสองกลุ่มเลยที่เห็นเลยก็คือกลุ่มออฟฟิศค่ะ อันนี้ลบไป สิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
กับอีกหนึ่งกลุ่มก็คือกลุ่ม retail ก็กลุ่มพวก
อ่า
commerce พวกห้างอะไรเนี่ยค่ะ ลบไป ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือ year to date นะ
ใช่ค่ะ
อืมก็คือตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบัน
ตั้งแต่ต้นปี ถูก
นะคะแล้วก็แต่ถ้าเป็น month on month ล่ะ
ถ้าเป็น month on month เนี่ยที่แย่สุดเนี่ยก็ยังเป็นกลุ่มออฟฟิศที่ยังไม่ฟื้นตัวเลย อืมซึ่งมันก็สอดคล้องกับทุกๆครั้งที่เราพูดนะว่ากลุ่มออฟฟิศอะมันอาจจะยังแบบไม่ได้โตช่วงนี้มากนะ
อืม อ่าแล้วก็คู่แข่งก็ผุดออกมาเป็นดอกเห็ดเลยโดยเฉพาะซี
อืม เยอะมากใช่ค่ะ
บี ดี เนี่ยแบบว่ามีตึกใหม่ๆหรูๆทันสมัย
อืม ใช่ค่ะ
เออออกมาเพียบเลยนะคะส่วนไอ
ต้อง
เอฟ เอฟ ของเราเนี่ยก็เป็นอะไรที่ติดลบแรงมากลบจนแบบว่าน่าสุดน่าตกใจเพราะว่าทั้ง
อืม ใช่
JASIF DIF เนี่ยค่ะลากทั้งกลุ่มลงมาซึ่ง year to date เนี่ยลบไปแล้ว สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ
อ๋อส่วน
้
month on month น่ะลบไปถึง ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
อืม
นะคะก็ปันผลได้มาเท่าไหร่หายหมด
ใช่
อ่าก็พูดประมาณนี้ได้เลยนะคะพี่ๆคนไหนมีการ
ค่ะ
take profit เปลี่ยน
เปลี่ยนกลุ่ม เปลี่ยนตัวอืม
structure เปลี่ยนพอร์ตไปเรียบร้อยแล้วก็ดีใจด้วยแต่ใครอยู่นะคะก็มาดูกันอัปเดตเรื่องของงบการเงินของทั้งสองตัวที่เป็นตัวหลักๆก็คือ
ใช่ค่ะ อืม
DIF กับ JASIF กันได้
นี่ใช่ไหมที่แป้งบอก
ใช่ ดี บี เอส นะคะก็ขอขอบคุณมากที่เขา list มานะคะเป็น quarterly results นะคะของไตรมาสสองแต่บางตัวเนี่ยมันอาจจะเป็นไตรมาสอื่นอย่างเช่นเป็นไตรมาสสามของเขาในปี
ใช่ อืม
สองพันยี่สิบสาม หรือเป็นไตรมาสหนึ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็รีมาร์กไว้ตรงนี้นะคะเผื่อพี่ๆไปดูในงบการเงินแล้วงง
อืม
เนาะ
ใช่แบบอ้าวอันนี้ไตรมาสสองทำไมเป็น คิว สาม แล้วล่ะอะไรอย่างนี้
อ่าเพราะบางตัวเขาตัดไตรมาสไม่ตรงกันใช่นะคะอ่ะมาดูกันนะคะตัวหลักๆเลยที่แป้งเห็นเนี่ยว่ามีการลบแบบผิดปกติมากอย่างเช่นตัวแรกคือ
งบไม่ตรงกัน จ้ะ
เอช เอช อาร์ เนาะอ่าตัวนี้ก็คือตัวที่เราเคยอัปเดตไปแล้วว่าเขาจะยกเลิกกอง
ใช่ค่ะอันนี้เดิมทีเขาลงทุนในโรงแรมก็มีที่จาการ์ตาแล้วก็ที่เวียดนามอะไรพวกนั้นเป็นต่างประเทศหมดเลย
อืม ใช่ซึ่งวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมเป็นวันสุดท้ายเขาเทรดเนาะ
อืม
เออซึ่งมันจบไปแล้วแหละเขาก็ขึ้น เอส พี แล้วกำลังออกจากตลาดเรียบร้อยแล้ว
ก็ delist ไปแล้วตัวนี้
อ่าฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยงบการเงินที่ออกมามันก็คือเหมือนเป็นการขายสินทรัพย์ออกมาทั้งหมดอ่ะเขาก็จะมีการบุ๊กรายได้จนถึงวันสุดท้ายที่เขาเอ่อก่อนที่เขาจะขายสินทรัพย์ของเขาแค่นั้นเองตัว net profit เนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าพี่ไปอ่านในงบการเงินภาษาไทยจะใช้คำว่าสินทรัพย์สุทธิจากการดำเนินงาน
ค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือตัวเดียวกันนะ net profit กับสินทรัพย์สุทธิจากการดำเนินงานนะคะมันก็จะรวมทั้งตัวของรายได้แล้วมาทอนด้วยค่าใช้จ่ายอื่นๆและนู่นนี่นั่นมาถึงถึงมูลค่ายุติธรรมและการปรับตัวของงบการเงินต่างๆด้วยรายการอื่นๆอีกจนมาถึงบรรทัดนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันจะรวมทุกอย่างเลย
อืม net profit อืม อืม ถ้ายุติธรรม อืม ค่ะ อืม ก็จะมาเป็นตัวเลขนี้ที่เราเห็นเลย
อ่า ใช่เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่า performance จริงๆในการที่เขาทำรายได้อะมันเป็นเท่าไหร่อาจจะต้องไปพลิกงบการเงินกันดูอีกรอบนึงหรือค่าใช้จ่ายที่เขาโดนเนี่ยเขาโดนกันเท่าไหร่
อืม อืม อ่าโอเคว่ามันไปปูดตรงจุดไหนใช่ไหมทำไมถึงขาดทุน
อ่า นะคะตัวนี้ก็เป็นการ ใช่อ่าตัวที่สองอย่างเช่น B Office
อืม
อ่าตัวนี้เราก็เห็นเลยว่ามันติดลบตั้ง สามร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พี่ปุ๋ย
อืม
อืมอันนี้เข้าไปดูเหมือนกันตกปรากฏว่ารายได้ลบไปแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอง
อ่ะอย่างนี้ลบที่อะไรมูลค่ายุติธรรมเหรอ
ถูกต้องอ่าก็คือ B Office เนี่ยเขาอ่ะเป็นพิรัตทาวเวอร์ใช่ไหมที่แป้งเคยบอกว่าอยู่บางนาอยู่เอ็มควอเทียก็ดูดีนะมูลค่ายุติธรรมตัวนี้ลบไปถึง
อ่า ใช่ อยู่เอ็มควอเทีย อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยพี่ปุ๋ย
โอ้โห
อ่าก็เลยทำให้เขาติดลบนะคะ
อืม ค่ะ
ในไตรมาสนี้ แน่นอนพอติดลบขาดทุนสะสมจ้า
อืม
ก็ปันผลไม่ได้ตัวนี้ก็ลดทุนนะคะสำหรับ
ลดทุนไป
B Office
โอเค
อืม ซึ่งพอเราไปดูราคาหุ้นอ่ะมันก็สะท้อนถึงอนาคตเนาะ
อือหือ
อนาคตเขาจะมีไหมเราก็ต้องไปนั่งคิดว่าปีหน้าเขาจะตีกลับเป็นบวกทำให้กำไรสะสมมีแล้วทำให้ปันผลออกจากกำไรสะสมได้ไหม
อืมค่ะ
อ่าตัวถัดมาก็อย่างเช่น พี โอ พี เอฟ ก็เหมือนกันอันนี้มูลค่าที่ทำลบไปถึง หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
โอ้ยทำไมลงแรงจัง
เอ่อ อ่าตัวนี้เนื่องจากว่าเขาก็จะมีตัวของสิทธิการเช่าอะค่ะตรงเพลินจิตมันจะหมดอะอายุตอน
อืม ไอตัวเวฟเพลินจิตตรงนั้นใช่ไหมอืม
ใช่สองพันยี่สิบห้าก็หมดอายุแล้ว
ก็อีกสองปี
ใช่แล้วตัวอื่นเนี่ยก็จะทยอยหมดอายุในปี สี่สิบสี่สี่
อืม
อ่าพอเขามาคิดมูลค่ายุติธรรมแล้วก็คือลดลงค่อนข้างเยอะนั่นแหละตัวถัดมาไฮโดรเจนเป็นไง
ไฮโดรเจนอะที่พี่มองก็คือเป็นเครือสหพัฒน์
อืม ใช่เราเพิ่งพูดไปเลยเนาะ
แล้ว ใช่เรารู้สึกแบบเออดีทุกอย่างเลยอะก็ไม่น่าลงแต่แบบพอมาแป้งบอกพี่ปุ๋ยดูดิติดลบก็เลยแบบอ้าวแป้งติดลบอะไร เหตุผลเดิมเลยค่ะ ติดลบเพราะมูลค่ายุติธรรม
ใช่ แต่ตัวนี้ลบไปน้อยหน่อยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะมูลค่าที่ทำเอ่อไฮโดรเจนเนี่ยเพิ่งเข้ามาในตลาดเนี่ย
ใช่ค่ะ เมื่อปลายปีที่แล้วเอง
ใช่เขายังไม่เคยปรับการประเมินมูลค่าที่ทำเลยอ่าดูเรื่องรายได้อะไรในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะพลาดเป้าไปหน่อย
ค่ะ อืม
อืมเขาเลยปรับลดลง
ใช่
อ่าฮะแต่ว่ารายได้ตัวเนี้ยก็ลดลงเหมือนกันเป็น Q on Q นะ แต่ลดไม่ถึง
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
นิดหน่อยแค่นั้นเอง
อ่าถ้าเราไปดู performance เปิดไปดูข้างในอ๋อก็ยังโอเคอยู่นะ
อืมพวกรายได้จากค่าเช่าจริงๆของเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย
นะที่
ถูกไหม
ใช่แต่ว่ายังไงก็ตามไฮโดรเจนก็ปันผลไม่ได้จ้า
ที่เราอ่ะตัวไหนเอ่ย ฮ่า
เขาต้องลดทุน เนื่องจากว่าตรงนี้มันติดลบ
อืม อันนี้ติดลบ โอเค
อืม
ถ้างั้นไอ้ตัวดีๆก็ใช่ว่าเนาะ จะไม่นี่ปันผล
ใช่ก็เหมือนเหมือนที่หลายครั้งเราพูดว่าตัว ไอ พี โอ ใหม่ๆ ในปีแรกมันอาจจะทำให้จ่ายปันผลไม่ได้
อืม
จะเป็นต้องลดลดทุนมาก่อน แม้ว่าจะมีรายได้ก็ตาม อีกตัวที่น่าสนใจ
ตัวไหน
JASIF นี่แหละ
อ๋อ ที่ทุกคนต้องพูดถึงแล้วก็ต้องอยากรู้
ใช่นะคะอ่ะมาดูหน้าข่าวหน่อย
วันนี้มีข่าวอยู่นี่เมื่อเช้า
ใช่นะคะเมื่อเช้าเนี่ยอ่ะมันก็จะมีข่าวจาก
อืม
InfoQuest มาก็คือหรือว่าเป็นข่าวหุ้นออนไลน์ก็ได้ถ้าใครเป็นสมาชิกอยู่นะคะ
ค่ะ
เขาพูดถึงการที่ เอ เอส เนี่ยจั่วหัวมันเลยบอกว่าจะเตรียมขายทรัพย์สินกว่า ห้าหมื่นล้าน
ห้าหมื่นล้าน
เพื่ออะไร
เข้ากอง
อ่า
ให้ Jazz Eve Jazz Eve ก็มีสินทรัพย์ในกองเพิ่มมากขึ้น
โอ้ผู้ถือหุ้น JASIF นี่ยิ้มหน้าบานเลยนะ
ยิ้มเลยถูก เพราะห้าหมื่นล้านเลยนะ ไม่ใช่น้อย
ใช่ แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าพอสินทรัพย์เพิ่มมากขึ้น แปลว่ารายได้ก็จะเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ปันผลมากขึ้น
ถูกต้อง
แต่ขอโน้ตไว้ก่อน กสทช.ยังไม่เอฟเฟกต์นะ
ใช่ ถึงแม้ว่าเขาคาดว่าเขาจะให้ควบรวมกิจการดิวได้เนี่ย ภายในตุลากันยาตุลาช่วงเนี้ย แต่ว่าก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะ
ซึ่งเขาประโคมข่าวออกมาเยอะมากในช่วงที่ผ่านมาว่าน่าจะผ่านและน่าจะควบรวมได้นี่แหละ
อืม
วันนี้ก็เป็นอีกครั้งที่ก็มาตอกย้ำว่าน่าจะได้แหละ
หรือว่า หรือว่าประโคมข่าวเพราะว่าเดี๋ยว Jazz Eve อะเขามีประชุมผู้ถือหุ้นยี่สิบสามนี้
อ่า
อาจจะเป็นตัวช่วยแบบ เฮ้ย
ผ่านเถอะนะ
ผ่านนะแล้วก็จะได้ทุกอย่าง
เออ ถ้าผ่านเนี่ย Advance อ่ะพร้อมที่จะขายสินทรัพย์เข้ามาเพิ่มด้วยนะเออ
ถูกต้อง
JASIF ก็จะได้ดีขึ้น
จริง
นะคะ ซึ่งวันโหวตวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ย ตัว Jazz เองอ่ะเขาก็จะยื่นข้อเสนอเพื่อปรับโครงสร้างค่าเช่าด้วยพ
อือี่หือ
ปุ๋ย เพราะว่าจากที่ข่าวที่ผ่านมาเนาะ Jazz ทีบอร์ดแบนเนี่ยค้างค่าเช่ากับ JASIF อ่ะมาหลายครั้งและ
อืม ใช่ค่ะ
หลายรอบ แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ไปอีกเรื่อยๆ เพราะว่าการแข่งขันก็ดุเดือด เขาบอกว่ารายได้เขาไม่พอที่จะจ่ายค่าเช่า
อืม ใช่
อืมประเด็นที่เขาจะยื่นปรับโครงสร้างค่าเช่าที่คนไหนอยากไปเพิ่มเติมแคปหน้านี้ไว้หรือว่าทางดูตรงนี้พอสก่อนเนาะแล้วก็ทางดู
อืม อืม ใช่
ดี บี เอส ก็ list มาให้อย่างชัดเจนเลย
อันนี้คือเขาร่างเอาไว้โดยที่เดี๋ยวผู้ถือหุ้นของ Jazz Eve ก็จะต้อง
มาอนุมัติ
โหวตว่า อนุมัติหรือเปล่ากับเงื่อนไขนี้ถูกไหมวันที่ยี่สิบสาม
วันที่ยี่สิบสามนี้ อ่ะซึ่งมาถ้ามาดูงบเนี่ย คิว สอง ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
จากกำไรมาตลอดนะ
อืม
เออเหลือกำไรสุทธิแค่หกสิบเจ็ดล้านพี่ปุ๋ยใน คิวสอง
ใช่
เออจากเป็นพันล้านอะ year on year เลยติดลบค่อนข้างจะเยอะเลย
ค่ะ ก็หลักๆก็มาจากตัว JASIF เนี่ยเขาจะหมดอายุสัญญาคือปีเจ็ดห้าเออมูลค่ายุติธรรมก็เลยลงค่อนข้างเยอะ
มันก็เป็นตัวหนึ่งที่บีบคั้นของนักผู้ถือหุ้นเหมือนกันว่าต้องจงผ่าน
เออเหมือนแบบบังคับว่า ไม่ผ่านไม่ได้นะเออ
เออไม่ผ่านคุณได้ลดทุนแน่นอนประมาณนี้เนาะ
ใช่ อืม
มันก็โหไม่เป็นธรรมกับผู้ถือหุ้นสักเท่าไหร่นะถ้าเรามอง
ใช่
ราคาหุ้นก็ฮวบฮวบลงมา
ก็ลงมาเรื่อย
พี่ๆหลายท่านก็ทำใจขายไม่ได้เพราะมันขาดทุนเยอะมาก
ๆอืม
สำหรับคนที่แบบถือตั้งแต่แบบสิบบาทสิบสี่บาทตรงนั้นเนาะ
ที่ถือมาข้างบนเนี่ยเนาะ
เอาใจช่วยเนาะอ่ะมาดูตัวถัดไปที่น่าสนใจก็คือ
มีตัวไหนอีก
TTW ถ้าดูจากบทวิเคราะห์ตรงนี้นะซึ่งกรุงศรีเนี่ยเขาทำเมื่อวันที่สิบห้าสิงหา
ค่ะ อืม
อืมก็จะเห็นเลยว่าเขาบอกว่ามีการลดลงของกำไรเออค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็
ค่ะ ในส่วนของซี เค พี เหรอ
อ่าของ ซี เค พี ด้วยแล้วมันก็สะท้อนไปถึงกำไรสุทธิของตัวที
อืม อืมตัวที
ทีดับเบิลยู
ที ดับเบิลยูอืม
ลดตั้ง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year พี่ปุ๋ย
อ่าฮะ
อืมแล้วก็ส่วนแบ่งอ่ะทั้งเอ่อการขายไฟที่ลดลงของ ซี เค พี แล้วค่าใช้จ่ายทางการเงินที่เพิ่มมากขึ้นของดอกเบี้ยที่ขาขึ้นเนี่ย
ขาขึ้นอืม
เออก็สะท้อนทั้งหมดเลยแล้วส่วนของเขาเองที่เป็นธุรกิจน้ำประปาเองอะค่ะ
เออยังมีปัญหาเรื่องนี้อยู่จำได้ที่เราพูดกันครั้งก่อนที่เขาบอกว่าอะไรนะสัมปทานจะหมดปีนี้
อืม อืมใช่
เป็นยังไงบ้าง
ก็มันเป็นสัมปทานสัญญาขายน้ำของ พี ที ดับเบิลยู นะคะซึ่งมันต้องยื่นเข้าครม.คณะรัฐมนตรีเพื่ออนุมัติปรากฏว่าตอนนี้เป็นไงคะเรามีหรือยัง
อืม อืม ยังไม่มีค่ะ
เราไม่มีแม้แต่นายกรัฐมนตรีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยืดเยื้อเออเขาก็อยากจะไปคุยแล้วแหละแต่เขาก็ให้ความเห็นว่ามันยังคุยไม่ได้เพราะยังไม่มีใครช่วยเคาะเนาะ
<laughs> ถูกต้องค่ะ อืม
เออก็เอ่อถ้ามันไม่ทันในการอนุมัติหรืออนุมัติไม่ได้เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเฮดคนใหม่
จะเป็นยังไงเป็นใคร
จะเป็นแบบไหนเขาจะแบบว่าเคร่งครัดเรื่องเอ่อหลักการแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ไม่กลัวกลัวจะเปลี่ยนเจ้าเหมือน East Water ไหม
อ่าแต่ก็เป็นตัวแปร
อืม ใช่มันมีหลายอย่าง
อื่นๆที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เออแล้วก็การขายน้ำในช่วงไตรมาสที่ผ่านมาก็ยังมีอยู่ก็ยังเป็นบวกนะเพิ่มขึ้นประมาณ
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะ ก็สามารถไปดูกันได้เติบโตเอ่อคร่าวๆก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ year on year
อืม
สำหรับการธุรกิจธุรกิจน้ำประปา
ค่ะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องรอก็คือรอว่าครมจะอนุมัติในเรื่องนี้เมื่อไหร่ใช่ไหม
อืม
ที่จะต่อสัมปทานไหม
ใช่นะคะก็ทีทีมอยู่ตั้งแต่วันที่โดนถล่มลงมาเนี่ยก็มันยึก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 แถวข้างล่างเนี่ยแหละไม่ไปไหน
โอเค แต่จริงเราพูดตั้งแต่ก่อนที่เขาจะหมดปีหนึ่งแล้วเนาะแต่ตอนเนี้ยก็ผ่านไปครึ่งทางแล้วก็ยังไม่ได้คำตอบ
อืม CPNREIT อ่าตัวนี้นะคะก็จะ
อืม
เอ็กซ์ ดี วันที่สิบสามเดือนแปด ดี บี เอส เนี่ยเขาก็เพิ่งออกบทวิเคราะห์มาวันที่สิบห้าสิงหาเหมือนกันเขาให้ราคาพื้นฐานอยู่ที่สิบบาท ก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แต่ว่าเขาคาดว่าหลังจากเนี้ยหลังจากที่มันชัดเจนแล้วเรื่องของปิ่นเกล้าพระรามสองแล้วก็สัญญาต่างๆที่มันออกมาใหม่อ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่เราเคยพูดกันไปครั้งก่อนนะคะ
อืม
ที่มีการปรับเปลี่ยนสัญญาเซ็นทรัลปิ่นเกล้าต่อแค่สิบห้าปี หรือว่าตัวของพระรามสองอ่ะต่อต่อสามสิบนะแต่ต่อทีละสิบ
แต่ก็จ่ายทีละสิบพออืม
อ่าก็อย่างเงี้ยมันก็จะดีต่อตัวของ ซี พี เอ็น REIT เองไม่ต้อง
จ่ายก้อนใหญ่
กู้เยอะ
อืม
อ่าไม่ต้องเพิ่มทุนเยอะเขาก็คาดว่าตัวของกองเนี่ยก็ยังจะจ่ายปันผลสูงได้อยู่ถ้าเรามาดูงบการเงินเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าตัว
อืม อืม
gross revenue คือรายได้ของเขาเนี่ยก็ยังเป็นบวกนะบวกค่อนข้างสูง year on year ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นี่ สี่เปอร์เซ็นต์
อ่า
ถ้าดูจากตัวที่ผ่านมาเนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะ
ใช่
บวกกันน้อยมากนะคะแต่ว่าค่าใช้จ่ายก็เด้งเหมือนกันค่าใช้จ่ายตัวนี้
ลงมา
year on year เพิ่มมา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q เนี่ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเขายังยังไงก็มีค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ที่รออยู่คือที่เขาจะต้อง renovate สาขาปิ่นเกล้าที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าตรงนี้ด้วย
อืม ใช่ ซึ่งเขาจำเป็นต้องทำ buffer ไว้เพื่อค่าใช้จ่ายตรงนี้
อืม
การเพิ่มทุนที่เขาคาดว่าจะทำเพื่อเอ่อสำหรับสัญญาของเซ็นทรัลปิ่นเกล้าแล้วก็พระรามสองเนี่ยค่ะ
อืม
เอ่อเขาอาจจะทำการเพิ่มทุนอาจจะเกิดขึ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่ปุ๋ย อีกตัวหนึ่ง iNet REIT
อืม
อ่าตัวนี้เนี่ยก็จะมีปันผลเหมือนกัน แต่วันที่ สิบเจ็ด เดือนแปด
ค่ะ
ก็คือเมื่อวาน
อ่าขึ้นไปแล้วเมื่อวาน
อ่า เมื่อวานขึ้นไปแล้วเมื่อวานนะคะ ก็ยังเป็น เอ็กซ์ ดี อยู่ ก็แปลว่าเขายังมีกำไรนั่นแหละนะคะ
แล้วตัวนี้น่าสนใจยังไง
ด้วยความที่ช่วงก่อนเนี่ยเขาจะเพิ่มทุนเพื่อจะเอาซื้อสินทรัพย์ใหม่เข้ามา
อืม
ซึ่งก็จะเป็นส่วนของโครงการตัวของเฟสสอง
ค่ะ
อืม ในที่นี้เขาจะไปซื้อที่ดินมาเพื่อตั้งเป็นโรงไฟฟ้า เอ่อย่อยแล้วก็ตัวของสาธารณูปโภคอื่นๆของโครงการ
อืม
อืมแต่พอเขามาประเมินดูแล้ว
ค่ะ
เออ เงินทุนที่เขาจะต้องจ่าย ภาระหนี้สินที่เขาจะต้องรับในดอกเบี้ยขาขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ดูรายได้ที่ได้จากการเพิ่มทุนครั้งนี้
อืม
ดูจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เขาเลยขอ
ก็เลยเก็บพับไปก่อน
เวฟ ใช่แล้วเขาคาดว่าจะมาดูกันอีกทีก็คือไตรมาสหนึ่งของปีหน้า
อืม อืม
ว่าพอจะดีขึ้นไหมเออ
เทรนด์ดอกเบี้ยจะเริ่มลงหรือยังหรืออะไรประมาณนั้น
อ่าหรือว่า ไอการใช้ทรัพยากรของเขาเนี่ยของผู้เช่าใน
ค่ะ
iNet เนี่ย
อืม
มันจะดีขึ้นหรือเปล่า
อ่า
อ่า เขาก็จะประมาณการใหม่อีกรอบหนึ่ง ซึ่งกรุงศรีเนี่ยเขาก็ให้ราคาเป้าหมายใหม่อยู่ที่ สิบสองจุดสาม ซึ่งลดจากเดิมถึง สิบสาม บาท
อืมค่ะ
อืม ลดมาเลย สาม เจ็ดสิบ ตังค์นะคะ
ค่ะ
แต่ว่า ไอ อาร์ อาร์ ตรงนี้ก็ให้อยู่ แปดจุดหนึ่ง ก็ค่อนข้างดีอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ซื้อ iNet ไป iNet REIT ไปนะคะ แล้วก็คาดหวังการแบบกลับมาของ Digitalization เนี่ย ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นตรงนี้
<laughs> โอ้ยแต่ดูราคาเขาก็ลงมาตลอดเลยนะแป้งเนาะ
อืม เราก็จะเห็นเลยว่าส่วนใหญ่ราคาลงหมดเลยนะ
อืม
พวกที่งบไม่ดีอ่ะ
ใช่
เออเหมือนราคามันบอกเรามาอยู่ก่อนแล้วอะว่ามันมันคงไม่ได้ดีอ่ะอืม
ใช่ค่ะ อืม ว่ามันแย่นะเออ
ใช่ เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อว่าอ๋อมันถูกแล้ว มันถูกแล้วอ่ะ มันมีเหตุผลของการถูกนะเออเราอาจจะต้องไปหาว่าเหตุผลของการถูกอ่ะ
เดี๋ยวถูกกว่า <chuckles> อืม
มันคืออะไร
ค่ะ
เออ แล้วมันจะมีอนาคตไหม ให้มองไปถึงอนาคตดีกว่าว่าราคาหุ้นจะเด้งได้หรือเปล่าอืม
อืม ใช่ค่ะ
ถ้าจะ bet ต้อง bet อย่างมี story
ถูกต้อง
เนาะ อย่างเช่นจะ bet JASIF แบบอ่ะมันมี story รองรับอ่ะ ถ้าเราพร้อมที่จะเสี่ยงอ่ะ ก็จะก็เสี่ยงเลยนะ
ก็เสี่ยงเลย อืม
เออ แต่ถ้าไม่พร้อมก็ไม่ต้องไปยุ่งก็ได้ มีอีกหลายตัว
ถูกต้องมีอีกหลายตัวให้เลือก
อ่า ใช่ อ่ะตัวถัดมา
อยากให้พูดเรื่องดิฟ
อ่า ดิฟ นะคะ
อืม
ดิฟ เนี่ยราคาพื้นฐานล่าสุดที่ ดี บี เอส ให้เขาปรับลงมาเหลือ สิบสามจุดเก้า บาท
โอเค
อืม แม้ว่ากำไรของ คิว สอง จะออกมาตามคาด แต่ตามคาดของเขาอะก็คือคงที่นั่นแหละ เพราะว่าเป็นสัญญาคงที่เนาะว่าเขาจะได้รับรายได้จากค่าเช่าเท่าไหร่
อืม
เราจะเห็นเลย
ค่ะ
revenue income from investment ของเขาเนี่ย
อืม
มันคงที่มาตลอด เจ็ดร้อย กว่าล้านเนี่ยมาตลอดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น year on year Q on Q อ่ะมันไม่ได้ปรับขึ้นมากนะ
ก็อืม
ตัวของค่าใช้จ่ายนี่แหละที่มันเพิ่มมากขึ้นเนาะ
อืม
ในช่วงที่ผ่านมานะคะเพิ่มมาสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เพิ่มขึ้นตั้งสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วมันมีอะไรที่เราต้องดูไหมของตัวดิฟ
อ่ะ
พี่ว่าที่เขาควบรวมกับ ดี แท็ก มันก็เกี่ยวไหม
อ่ะก็ที่ราคามันลงพวบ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 ตรงนี้ค่ะพี่ปุ๋ยก็จะเห็นเลยว่ามันมาจากการที่เขากังวลว่า
อืม
True เนี่ยที่เป็นผู้ถือหุ้นหลักของเขาจะขายหุ้นออกเหมือนเดิมหรือเปล่า
อ๋อเพราะเหมือนมันมันพ้นไอ้ระยะเวลาที่เขาจะต้องโฮหุ้นแล้วถูกไหมเขาสามารถขายได้เพราะตอนนี้เขาถูกประมาณยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช่
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้
เขาสามารถขายล้างพอร์ตจะเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลย
คือฉันไม่ถือตัวนี้แล้วก็ได้
ใช่ แต่ว่านักวิเคราะห์หลายๆคนก็บอกประเด็นเนี้ยมันก็ได้รับการ
อืม
absorb คือแบบว่า รวมไปในการประมาณการไปหมดแล้วความเสี่ยงเนี้ยเนาะแล้วก็คนทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละเออเรื่องของ
ค่ะ อืม
True จะขายไม่ขายเนี่ยไม่น่าจะไปใช่ประเด็นหลักแล้วอะไรล่ะเป็นปัจจัยที่ทำให้คนหวั่นไหวขนาดขายดิฟรัวๆขนาดนี้
อืมเพราะราคาลงที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะเลย
เขาทำ scenario มาสาม scenario สำหรับตัวดิฟ
โอเค อืม
เรื่องของสัญญาเช่าที่มีกับ
ใช่
True เนาะ
โอเค
เออข้อแรกเป็น perpetual คือ
ไม่มีหมดอายุสัญญา
เออไปตลอดกาลเลยจะเดี๋ยวก็หมดก็ต่อหมดก็ต่อหมดก็ต่อไปเรื่อยๆเนาะเขาก็มองว่า
อืม
target price ของ ดิฟ เนี่ยจะอยู่ที่ สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เอ้ยสิบสามจุดเก้าบาท
ก็คือที่ดี บีเอสมองนะตอนนี้
ใช่เออ
ถูกไหม
upside ของ target price ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่าถ้า
ไอ อาร์ อาร์ แปดจุดสองเลยนะ
ใช่
อืม
นี่คือ perpetual มีอะไรการประวัติศาสตร์บ้างไหมโลกนี้
อืม ไม่มี
ไม่มี เพราะฉะนั้นแป้งตัดข้อหนึ่งทิ้งอ่ะ
<laughs>
มาดูต่อนะคะ ถ้าเป็นข้อสองล่ะ สัญญาที่ดิฟเช่ากับ True เนี่ยมันจะหมดปี สองพันสามสิบสามแต่มันสามารถต่อสัญญาไปอีก
อืม
สิบ ปีได้ ถาตรงตาม
อืม้
criteria สี่ข้อ
อืม
ซึ่งเราเคยพูดกันไปแล้ว
ใช่
อ่ะถ้ามันต่อไปได้ ตรงนี้ target price อะค่ะที่ ดี บี เอส ให้อ่ะก็ยังอยู่แค่ เก้าจุดสี่
ลงมา
ลงมาจากตรงนี้อีก
อื
อืม เพราะตอนตรงนี้มันประมาณสัก
ม
เอ่อ เก้าไปปลายเกือบสิบบาทอะเนาะเออ
ค่ะ อืม
แล้วข้อสาม
upside ไม่มีแล้วนะถ้าซื้อถ้าเหตุผลข้อสองก็ไม่มี upside แล้ว
ใช่ แล้วถ้าเป็นข้อสามล่ะ ไม่มีการต่อสิบ สิบปีหลังจากนั้นน่ะ
ก็คือปีสามสามหมดก็แล้วหมดเลย
ใช่ อืม เหลือเหลือแค่มูลค่าสินทรัพย์ของเสาของดิฟเท่านั้น
จบการอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็ขายออกมา
อืม
แล้วคือผู้ถือหุ้นเลยอย่างเงี้ย ไอ อาร์ อาร์ มันจะอยู่แค่
ติดลบค่ะลบหนึ่งจุดสามใช่
เอออันนี้เป็นคือสิ่งที่ ดี บี เอส อ่ะเขาจำลองสถานการณ์มาให้
อือหือ
มันก็เลยอาจจะทำให้สถาบันอ่ะที่เขามานั่งคำนวณถึงความเป็นไปได้อ่ะมี risk หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะออกมาแล้วเขาไม่อยากจะรับความเสี่ยงตรงนี้
ความเสี่ยงตรงนี้อืม
ใช่ก็เป็นไปได้เลยทำให้
ค่ะ
ผู้เล่นรายใหญ่อ่ะเขาขาย DIF ออกมาแล้วการทำการปรับพอร์ต
อืม อืม
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆที่มี DIF อยู่เราอาจจะมาเห็น scenario แล้วนะแต่ต้องยอมรับว่ายิวตอนนี้สูงมากจริงๆ
ถูกต้อง
อืมถ้าอยากจะถือต่อนะคะตัวนี้ เอ็กซ์ ดี เนี่ยก็คือสิบห้าวันที่สิบห้าสิงหา เอ็กซ์ ดี ไปแล้ว
ขึ้น เอ็กซ์ ดี ไปแล้วโอเค
ใช่ ก็ยังให้ ศูนย์จุดสองสองสามเจ็ด ประมาณเดิมอยู่ใช่แต่ว่าเราจะเห็นว่างบการเงินของเขามันติดลบไปเรื่อยๆแล้วนะ
ก็ยังเยอะอยู่ดี อือหือ
เออจากมูลค่ายุติธรรมอ่ะที่มันลดลงลดลงอ่ะ
ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าถึงช่วงไหนที่มันจะหวบจนกำไรสุทธิหรือกำไรสะสมของเขาอ่ะมันไม่สามารถจ่ายปันผลได้หรือเปล่า
มันติดลบใช่ไหมอืม
หรือเขาตั้งเป้าไว้ว่าเขาจะจ่ายให้นักลงทุนเท่านี้แล้วถ้าเอาออกจากกำไรอ่ะมันได้ไม่เท่ากับเป้าที่เขาตั้งไว้อ่ะเขาอาจจะต้องลดทุนควบคู่ไปด้วย
อืม อ๋อปันผลด้วยลดทุนด้วยคู่กันไปเพื่อรักษาเอ่อยิวที่เขาจ่ายให้ผู้ถือหน่วย
ก็เป็นไปได้ อ่า ดี พี ยู ให้มัน
ดี พี ยู อืม
อยู่ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
อืมอันนี้ก็ต้องจับตาดูสำหรับตัวนี้เหมือนกันไม่ได้มาขู่นะ
อ๋ออันนี้ก็เสี่ยงเหอะ
เราแค่อยากจะแบบแถลงว่าแบบ risk แต่ละตัวมันคืออะไรนะอืมมันดีแหละแบบมันยังทำรายได้ได้อยู่แหละเออแล้วก็คนก็ยังใช้
อืม
True ใช้ ดี แท็ก ใช้เอ
ค่ะ
ไอ เอส กันอยู่แต่ว่ามันมีความเสี่ยงตรงนี้ก็มีเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็คือเอฟ
อ่ะตัวไหน
ที Lead อ่ะที่เห็นว่ามัน remark เป็นสามเอ่อไตรมาสสามเนี่ยแหละ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่แป้งชอบนะก็เลยอยากจะมาพูดว่าทำไมงบมันติดลบนะ
อืม อืม
เอ่อตัว เอฟ ที Lead เนี่ยมันเพิ่งมี Opp Day ไปพี่ๆคนไหนสนใจสามารถไปเปิดดู Opp Day ได้นะคะในเอ่อ
จ้ะ
YouTube ของตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
ตัวนี้รายได้อะเขายังบวก สองเปอร์เซ็นต์ นะแต่ค่าใช้จ่ายมันปูดมา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พี่ปุ๋ยสำหรับ เอฟ ที Lead อะเพราะว่าเขาบอกว่ามันมี
อืม
special case
คือ
ของลูกค้าว่าเขาลูกค้ามีคำร้องพิเศษช่วยเปลี่ยนหลอดไฟเป็น
อืม
แอล อี ดี หน่อยห
<laughs>
รือช่วยปรับปรุงตรงนี้หน่อยตรงนั้นหน่อยก็เลยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เอ่อเรื่องภาษีที่ดินที่มันโดน
เอา ค่าใช้จ่ายเลยเพิ่มขึ้น อืม เขาต้องรับไว้ที่ต้องจ่ายเอง
ใช่ที่มันเกิดการปรับเปลี่ยนตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยมันก็ยังมากระทบกับงบปัจจุบันอยู่
ค่ะ
นะคะแล้วก็ต้นทุนการเงินก็เด้งขึ้นสูงด้วย
ตามดอกเบี้ยไป
ใช่นะคะแต่ประเด็นสำคัญคือปลายปีนี้ก็คือประมาณกันยายน
อืม อืม
เออเขาจะมีการซื้อสินทรัพย์เพิ่ม
อ่า
อ่าก็คือ
ซื้อสินทรัพย์อีกแล้วเพิ่มทุนอีกแล้วหรือเปล่า
อ่าก็ใช่แต่ว่าพอสินทรัพย์เพิ่มเข้ามาก็เป็นข่าวดี
อ่า
เพราะว่าอะไรอย่างที่เราเคยพูดตอน วา อาร์ หรือ วา ไอ อาร์ เนาะว่าตอนเพิ่มทุนน่ะ
อืม
ราคาจะร่วง
ถูกต้อง
เพราะว่างบการเงินน่ะ เรื่องเอ่อฐานะการเงินหรือว่าต้นทุนทางด้านการเงินมันจะสูงขึ้นเนาะ
อืม
เออแต่หลังจากนั้นอีกไตรอีกไตรมาสหนึ่งมันจะเด้งกลับขึ้นมา
หลังจากที่เอาสินทรัพย์เข้ามาแล้วถูกไหม
เพราะว่าสินทรัพย์ตัวนั้นมันจะเจนรายได้ให้ด้วยแล้วก็มูลค่ายุติธรรมมันจะโดนปรับขึ้น
อืม อืม
เพราะมีสินทรัพย์เพิ่มมากขึ้น
อืม
มันจะทำให้งบดูดีมากยิ่งขึ้น
โอเคแต่พี่ๆก็ต้องเตรียมเงินไว้เพิ่มทุนนะคะ
อ่า ก็คือ ถูกต้องค่ะ ถ้าจะแบบ อ่า หรือบางคนอะรอไปช้อนตอนปลายกันยา
อ่าบางคนแบบอ้าวไม่อยากเพิ่มทุนเดี๋ยวไปซื้อตอนช่วงที่ต่ำก็ได้
ใช่ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเพิ่งขายสินทรัพย์ไปได้เป็น Factory เป็นโรงงานที่อยุธยาได้หนึ่งยูนิต
อืม อ่า
อ่าก็ได้เงินสดกลับเข้ามาตอนคิว
อืม
หนึ่ง พอมา คิว สอง มันไม่มีตรงนั้นไง มันเลยทำให้อาจจะพอเทียบแล้วไตรมาสต่อไตรมาสเงี้ย
อืม เหมือนรายได้ตรงนี้มันหายไปเพราะไม่มีรายได้พิเศษเข้ามา
ใช่ อืม อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งแม้ว่างบอย่างนี้ งบตัวของ net profit ไม่ดี แต่พอไปเปิดไส้ในแล้ว
ค่ะ
เออ ดูมีอนาคตน่ะ ให้น่าลุ้นน่ะ
อ่า
อ่า แล้วถ้าราคามันลงมาพี่จะสนใจก็ได้
นั้นแป้งก็จะบอกว่าตัว เอฟ ที ถึงแม้ว่างบมันจะติดลบแต่จริงแล้วพอไปดูไส้ในเฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่
อ่า ก็ดูน่าสนใจอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกไหม อืมแล้วก็มี story อยู่ด้วย
ใช่นะคะก็ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ
อ่า
แล้วก็เอา
ค่ะ
list ของตัวที่มี year on year ติดลบสำหรับตัว net profit มาให้ดู
ค่ะ
นะคะ พี่ๆคนไหนสนใจตัวไหนสามารถไปดูเพิ่มเติมในงบการเงินหรือ Opp Day ได้นะคะ
อือหือ
เอ่อ เราต้องดูมากกว่าตัวของ Data ตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ว่าเอ่อ จริงๆเนี่ยอนาคตมันยังดีอยู่ไหม หรือมี เอ่อ สถานการณ์พิเศษที่มันจะทำให้ เอ่อ หุ้นเนี่ยตีกลับขึ้นมาได้
ใช่แล้วค่ะ
อืม ก็คาดหวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ สำหรับสัปดาห์หน้ามาดูกันว่าตัวไหนงบดีบ้าง และดีจริงไหมพอไปเปิดข้างในเนาะ
โอเค
อ่า แล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe Facebook เมาท์เรื่องหุ้นกับคุณลูกหมู และ YouTube เมาท์กับคุณลูกหมู เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าสนใจติดต่อการวางแผนการเงินหรือการลงทุน